น้องไม้ เข้าบ่ายวันนี้ กลับมาไว้ผมทรงเดิมแล้ว ไม่ไว้สั้นแล้วเหรอ
ไม่ไหวแล้วไว้ผมยาว
สาวๆสมัยนี้เขาชอบไว้ผมสั้นกันเยอะเนาะ
สั้นเหมือนเด็ก
ก็ยังเด็กอยู่ไม่ใช่เหรอ
เด็กโรงเรียน
หน้ายังให้อยู่เนาะกินข้าวยัง เมื่อกี้ถามไปแล้วปะยังไม่ถามใช่ไหม
ใช่
ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีคนดูหน่อย
อ่ะ
<laughs>
ก็ไม่ได้บอก